ทุกคนเห็นไข่ไหมไข่เต็มเลยพี่สโนก็คือนี่เห็นไหมเห็นไหม ไข่เขาจะแบบเนี่ยเนี่ยค่ะเหมือนเหมือนเป็นฝุ่นๆอ่ะเป็นเม็ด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 เล็กๆเนี่ยค่ะ เหมือนฝุ่นๆเนี่ยที่เรามองเห็นเหมือนฝุ่นๆนะคะไข่เขา แล้วก็ตอนแรกพี่สโนก็ทำตามสูตรที่เขาบอกอะนะ ใน YouTube อะมันไม่ไม่ไข่จนบอกโอ้โหตายไปเป็นแบบพันๆตัว แม่มันตายไปเป็นพันตัวแล้วพี่สโนก็คิดว่าเออ แมลงวันแมลงวันปกติอะค่ะแมลงวันปกติเวลามันตอมของเน่าวันเดียวมันก็ตอมก็ไข่แล้ว ก็คือถ้าเป็นของเน่าหรืออาหารเน่าอะมันก็ไข่แล้วไข่ไวมากแต่ทำไมอันนี้มันไม่ไข่สักที พี่สโนก็เลยลองแบบว่า ผลไม้ที่มันแบบเสียๆเน่าๆแล้วอะค่ะเอามามาล่อสรุปผลไม้เน่า ผลไม้ที่แบบหลายๆวันเริ่มเละแล้วค่ะเริ่มแบบจะส่งกลิ่นแล้วอะพี่สโนก็เอามาวางเออมันไข่จริงๆด้วย สรุปใช้วิธีนี้ได้นะคะผลไม้ที่แบบมัน เริ่มจะเน่าแล้วอะค่ะเอามาวางได้เขาก็ไข่มันเหมือนล่อนะ ไม่ต้องไปทำสูตรให้ยุ่งยากใส่ขี้เลื่อยไอ้ใส่ลำใส่อะไรเงี้ยค่ะไม่ต้องยุ่งยากเลยแบบนี้ก็ง่ายมากพี่สโนวางไว้ข้อประมาณสามสี่ วางไว้ประมาณสี่วันสามสี่วันไข่เลยค่ะเพราะว่ามันเริ่มเน่า แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพวกนี้ไข่หมดตัวแม่ตายหมดแล้วนะพี่สนุกก็จะให้อาหารที่เป็นอาหารแบบว่า ก็จะเป็นผลไม้ที่แบบแค่วันเดียวไม่ได้ค้างนานมากก็แค่วันวันหนึ่ง วันหรือสองวันแค่นั้นนะคะจะไม่ให้เน่าเพราะไม่งั้นถ้าเกิดเน่าๆอ่ะเขากินไปแล้วตัวเขาจะมีกลิ่นเน่านะ ไม่โอเคเลย เพราะตอนที่พี่สโนซื้อแม่พันธุ์มาที่มันแบบเป็นตัวใหญ่ๆแล้วอะ เขาน่าจะให้กินเศษอาหารแล้วมันเน่าอ่ะกลิ่นแบบเป็นอาทิตย์เลยนะกว่าจะหายอ่ะพี่สโนก็คือล้างท้องโดยการเอาผลไม้ที่แบบดีๆอ่ะ ดีๆก็คือแบบเกือบ ช้ำๆแล้วนะผลไม้ที่ช้ำแล้วแล้วก็ที่ชูก้ากินเหลือพี่สโนก็มาให้กินชูก้ากับกระรอกกินเหลือในวันต่อวันนะมาให้กิน กลิ่นตัวก็หายมันเหมือนการล้างท้องอะค่ะ แล้วถ้าหลังจากนี้ แม่ แม่ปีกอะค่ะแม่ปีกตายหมดพี่สโนก็จะเปลี่ยนเป็นอาหารที่แบบว่าให้กินเหมือนเดิมให้กินแบบอาหารวันต่อวัน ให้กินผักผลไม้วันต่อวันจะไม่แบบว่าไม่ไม่มีกลิ่นเน่าแค่แบบช้ำๆเสียแล้วชูก้ากระรอกกินไม่ได้อะไรอย่างนั้นอะเอามาให้กิน แล้วก็ แล้วก็โอ้ยยุงเยอะ เพราะตอนนี้ประมาณตีสี่ครึ่ง แล้วก็ อาหารที่ชูก้ากับกระรอกกินเหลือค่ะกินเหลือๆพี่สโนก็มาใส่ให้กินนะที่มันเป็นผักผลไม้อะ ก็เพื่อประหยัดไปด้วยเราจะได้ลดต้นทุนนะคะไม่ต้องไปซื้อผลไม้ใหม่นะบางทีพี่สโนซื้อซื้อผลไม้มาเยอะ อย่างส้มซื้อมาทียี่สิบกิโลอย่างเงี้ยมาให้ชูก้ากินบางทีส้มถ้าเกิดมันไม่ถ้ามันวางไว้นานๆมัน มันทับๆกันอะ มันก็จะเสีย เอ่อพวกผักผลไม้ถ้ามันอยู่นานแล้วมันก็จะเสียพี่สโนก็จะ เขาก็จะกินไม่ได้แต่หนอนกินได้แต่มันยังไม่มีกลิ่นเอามาให้กินได้นะคะ เราลดต้นทุนไปนะ แต่อย่าให้ของที่มีกลิ่นเหม็นเน่านะคะ ตัวจะเหม็นเน่าทันที แล้วเด็กๆไม่กินนะคะ ชูก้ากระรอกไม่กินนะ เหม็นเน่าขนาดพี่สโนแบบล้างท้องให้กินแบบ ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่า มีแต่กลิ่นผลไม้ใหม่แล้วอะเขายังไม่ค่อยกินเลยพี่สโนยังต้องแบบเอาไปใส่น้ำผึ้งเลยอะ เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะคะ ว่าตรงเนี้ยกี่วันเขาจะโต พี่สโนคิดว่าสองวัน ประมาณสองวันก็เริ่มดุกดิกแล้วนะ เพราะพวกนี้มันโตไว